ลิ้นผมสามารถขโมยหัวใจคนได้
โอ๊ย
เฮ้ยค่อยยังชั่วอีนี่มันตาบอด
โอ๊ย ปวดฉี่เฉยเลย อุ๊ย เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ คงไม่มีอะไรมั้ง
ไม่รู้ได้ยังไงวะใครแม่งเขียนบทวะ
เฮ้ย มึงใครวะ
ผมเป็นโจรขโมยหัวใจครับ
เฮ้ย นั่นไง กูว่าแล้วเชียว มึงต้องเป็นไอ้ชาย เพื่อนสมัยม.ต้นกูแน่ๆเลย
เฮ้ยนี่มันละเมอนี่หว่า งั้นเอานายก่อนเลยแล้วกัน
แฟงที่รักคะทิชชู่ในห้องน้ำหมดคุณช่วยหยิบให้ฉันหน่อยสิแฟง แฟงแฟงคะ
จ้าจ้าเดี๋ยวหยิบให้ ผมไปทำงานก่อนนะ
ตั้งใจทำงานนะคะที่รัก
ครับ
จะทำอะไรอ่ะ
ผมแค่
พูด ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
ผมเป็น
โจรนะดิ
ใช่ แต่ผมเป็นโจรขโมยหัวใจนะผมมาเพื่อที่จะมาช่วยชีวิตคู่ของคุณตอนนี้สามีของคุณเขากำลังนอกใจใช่ไหม
คุณรู้ได้ไงอ่ะ เออฉันใกล้จะถึงร้านแล้วแกรอแป๊บนึงนะ แฟรงค์
เป็นไรอะเตง
อ๋อ เปล่าจ้ะ
แล้วคุณก็แกล้งบอกเขาไปว่าคุณตาบอดเพื่อที่จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไร แต่จริงๆแล้วในใจของคุณน่ะ รักเขามากจนยอมทำทุกอย่างเนี่ย
ฉันยังไม่พร้อมให้เขาจากไป
ตอนนี้ในใจของแฟนคุณน่ะเขาหมดรักคุณแล้ว ผมเลยจะมาเอาใจคุณที่มีให้เขาไปใส่ในใจเขามันจะทำให้เขากลับมารักคุณเหมือนเดิม
ไม่ ที่ฉันอยู่ตอนนี้เพราะฉันอยากอยู่ให้เจ็บจนทนไม่ไหว
โอเคถ้าคุณต้องการแบบนั้น
เจ้าโอ เจ้าโอเป็นไรอ่ะ
ที่รัก หมอแจ้งฉันว่า ฉันจะตาบอดชั่วคราว
ฮะ จริงเหรอ
คุณยังจะอยู่กับฉันไหม
ไม่อยู่ก็บ้าแล้วหนีไปหาชู้ได้สบาย อยู่สิครับเจ้าโอผมรักเจ้าโอจะตายอ่ะ
คุณกลับมาแล้วเหรอคะ เดี๋ยวฉันหาอะไรให้กินนะ รอแป๊บหนึ่ง